ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมช่างใหญ่ครับ เหตุผล
ก็ดูที่ยูทูบเห็นผลงานน่ะ
นะครับ
แล้วก็ถูกใจ
ผลงานเป็นที่ประจักษ์แล้วครับ
ใช่ ใช่ใช่ถูกใจถูกใจ
ถูกใจเหรอ เดี๋ยวลูกค้าชื่ออะไรครับเนี่ย
กัญญาดา
มาจากที่ไหน
เซนหลุย
เซนหลุยอยู่แถวไหน
เออมัน อ๋อถนนสาทร
อ๋อ
ทะลุถนนจันทร์ค่ะ
แล้วที่เซนหลุยสาทรถนนจันทร์มันไม่มีร้านเสริมสวยตัดผมหรือไงครับ
มา ก็ มีแต่ของวัยรุ่นไม่โอเคไม่เคยเข้าไม่สะดวกไม่สะดวกแต่
ครับ ไม่สะดวกใจหรือว่าไม่กล้าไปตัดให้เขาตัดให้
ไม่ ไม่กล้าก็ทำไม่ได้ค่ะ
เหรอครับ
บางทีก็ทำไม่ได้ก็มีแต่โกล อะไรอะไดผมผมยาวอะประมาณนั้น
มีแต่โกกมีแต่ย้อมดัดอ๋อ แต่ว่าการตัดซอย cutting ไม่เชื่อมั่น
ไม่เชื่อมั่นไม่ไม่เลยไม่
ไม่มั่นใจ ก็ไม่กล้าให้เขาทำไม่กล้าให้เขาซอย
เออ ใช่ใช่ ต้องระดับที่มีขึ้นชื่อว่าอาจารย์ล่ะ
เหรอระดับ
อ่า
professional ระดับ professor ระดับอาจารย์
ไม่ตอนนั่นแหละที่ YouTube แล้วลงมาแล้วก็โอเคมาเป็น นั่งรถมาสะดวกสบายก็อย่างเงี้ยแหละค่ะ
อืมครับครับ เดินทางมายังไงครับเนี่ยมาด้วยรถไฟฟ้าไหม
ก็เปลี่ยนไปนั้น อ่า ใช่ใช่ใช่เลยสะดวกมากๆเลย
สะดวกไหม ต้องขอบคุณรัฐบาลใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่มีนโยบายรถไฟฟ้า
ใช่ใช่ใช่
BTS
อือฮึ
สายสีเขียวมาลงที่สถานีสะพานใหม่ได้มาเจอกันช่างใหญ่
อืมอืม ใช่ใช่
ถ้าช่างใหญ่ไม่ลง YouTube ก็ไม่เจอกันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
หาไม่เจอไม่รู้ว่าไอ้ตัดผมผู้ใหญ่เจอกันยังไง
ก็บังเอิญเปิดแล้วมันเจอเข้ามาไงมันไหลเข้ามาเราก็ดูนู่นดูนี่
เหรอ ครับ
แล้วชอบดูเขาตัดผมด้วย
ครับ
อ่าก็ดูแล้วอ๋อ
ดีไหม
ดี
แล้ววันนี้ย้อมผมด้วยสมุนไพรอินเดียเป็นไงบ้าง
เหรอ
รู้สึกเย็นไหมรู้สึกแสบหัวไหม
ไม่ไม่ไม่เลยนะ
สบายหัวไหมกลิ่นเป็นไงบ้าง
อ่าโอเคโอเคกลิ่นก็ได้กลิ่นนั่นน่ะแหละออกอืม
กลิ่นเหมือนชาไหม
ใช่ใช่มันไม่ฉุนนะอ่า
มันไม่ฉุนนะ มันก็ได้แค่พางนะพางผมขาว
เออใช่
ไม่ให้หนังศีรษะมันขาวมันโพลนไง
ใช่ใช่
ทีแรกนะหนังศีรษะมันขาวโพลนนะแต่ลูกค้าก็ไปย้อมสีเองทีนี้ช่างใหญ่ก็แนะนำว่างั้นย้อมเป็น
ขาวอืม อืม อืม มันดำนักเราก็ไม่ชอบอืม
ใช่เป็นน้ำตาลแดงไปนะครับก็พางผมขาวได้ดีนะครับทำให้
จ้ะ
ลูกค้าสวยผ่องใสขึ้นนะ
อ่า
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวช่างใหญ่จะไปใส่เพลง แม่ผ่องศรีวรนุชหน่อย <laughs> ด่วนขบวนสุดท้ายดีไหม
อืม
<laughs> นะครับก็
ใช่ค่ะ
ผมลูกค้าเป็นผมที่รีบแบน นะครับ เคยดัดไหม
อุ้ยดัด
ดัดมาตลอดใช่ไหม
ดัด ดัดดัดค่ะ
ที่มันมีเชื้อนี่คือเชื้อดัดใช่ไหมนิดๆอ๋อแต่
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ หลายเดือนแล้ว4 เดือนแล้ว
ผมก็ก่อนที่จะ เซตผมก็จะใส่โฟมนะที่โคนผมแล้วก็ไดยกโคน
อ่า
แล้วก็ส่วนไหนที่มันต้องดึงลงมาอย่างเช่นจุดเถิกเนี่ย พยายามดึงลงมาอย่าให้มันเสยไปหลังบ้านนะถ้ายิ่งเสยจุดเถิกก็ยิ่งลึกนะเทคนิคนะ
อ่า
วิธีการขึ้นทรงก็ง่ายๆนะครับก็ตัด แบ่งผม2ชั้นนะครับแล้วก็ตัดยก90องศาทั้งศีรษะนะครับตัด
อืม
ความยาวประมาณ4นิ้วนะรอบศีรษะนะครับทรงนี้ก็จะดูแลง่ายนะครับแล้วก็ ไม่ต้องเซ็ตก็สวยนะครับใช้ ชีวิตแบบไปง่ายนะมีคนก็ถามว่าสิริรวมอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อืม โอ้โหให้อาจารย์ทายดีกว่า
80
<chuckles>
88มาแล้ว
โอ้อีก2 ปี100
<laughs> 98โอ้โห
ไม่ <chuckles>
มี เมื่อวันมี86มานะผมขาวโพลนเลย
เหรอ
นี่คืออายุมากที่สุดแล้ว
ไม่
เจอไหมวันนั้นเนี่ยจงขาวที่ช่างใหญ่ถ่ายคลิปไปดูอะ <laughs> ว่าเยอะแล้วนะคนนั้นอ่ะ 86 ฮะ
พูดเล่นแล้ว <chuckles> อาจารย์พูดเล่นนี่พูดเล่นบว
อ้าว ตกลงเท่าไหร่
กเยอะบวกเท่าไหร่ก็ได้ครบ100พอ
โอ้โห นึกว่า80นึกว่า98เท่าไหร่เอาดีเอาดีๆ
<laughs> 98 อย่างนี้ ไม่ให้อาจารย์ทาย
แปดไทยแล้วไง88 อ่ะ
ทายผิดยังผิด
ผิดเหรอ
อืม
มันต่ำไปเลยใช่ไหมถึงไง
มันสูงไป
81
อืมสูงไป
79
ก็สูงไป
75
อืม
<laughs> ถูก4ครั้ง5ครั้งจะถูกโอเคขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะเดินทางกลับบ้านปลอดภัยสุขภาพแข็งแรง
ค่ะสาธุสาธุขอบคุณมากมาก
ชมแล้วช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
อืม
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบายขอบคุณมากอาจารย์
รถด่วนขบวนสุดท้าย <laughs> ไปแล้วสบายหัวแล้ว
เออ <chuckles> สบายจริงๆ
สบายสบายสบายหัว
ใช่แล้วก็ตาด้วยรำคาญอะผมเวลาลงเนาะ
โล่งเย็น เลย ก็มันไม่เป็นทรงไงผมมันรก
ใช่ใช่ใช่เข้าใจ
นะ พยายามนัดตัดผมกับช่างใหญ่นะอย่าจู่โจมมานะสารภาพวันนี้มาจู่โจมมาวันนี้ไม่นัดเลย ไม่ได้นัดไม่นัดไม่นัดแต่ช่างใหญ่ว่างพอดีก็เลยตัดให้
อืมใช่ ใช่ใช่ใช่ อืมโชคดีโชคดี
ช่างใหญ่จะไม่อยู่ร้านวันที่9วันที่10นะเพราะช่างใหญ่จะไปเปิดตัวสมาคม ช่างผมเสริมสวยประเทศไทยร่วมกับอาจารย์อดิศรเชื้อคำเพ็งนะวันที่9นะวันพุธนะส่วนวันที่10ก็จะไปร่วมงาน พิธีมอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนช่างโรงเรียนเสริมสวยอาจารย์ชาตินะที่สมุทรปราการนะ
อื
ดวงชะตาจะได้เจอกัน
ม อืมไม่เป็นไรขอบคุณค่ะค่ะ
<laughs> บ๊ายบาย จ้าจ้าจ้า ชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อจองคิวตัดผม เบอร์โทรศัพท์ 0819856234 และ 0625483999 นะครับ ช่องทางออนไลน์ก็จะมี Facebook Fanpage กำเนิดซาลอนนะครับและ อีกช่องหนึ่งจะเป็น Line แอดนะครับ พิมพ์คำว่า at sign นำหน้านะ KASEM อ่านว่าเกษมนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว ไปจอดรถได้ 3 จุดนะครับ จุดที่ 1 ก็คือจอดที่ตลาดยิ่งเจริญ หรือยิ่งเจริญมาร์เก็ตนะครับ แล้วก็นั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมา เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตร ร้านอยู่ขวามือนะครับ แล้วก็จุดที่ 2 จะเป็นซอย พหลโยธิน52 แยก 3 นะครับ อยู่เยื้องๆกับร้านช่างใหญ่นะครับ สังเกตร้านไก่ย่าง 5 ดาวอยู่ตรงข้ามนะครับ กับซอยที่จอดรถนะครับมีค่าจอดรถเช่นกันนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็นซอยโรงรับจำนำสะพานใหม่นะครับ มี รับฝากรถเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวนะครับ ออกประตู 4 เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตร ร้านอยู่ขวามือนะครับ ถ้าออกประตู 3 จะเป็นลงตลาดยิ่งเจริญนะครับ ลูกค้าที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ก็ นำไปเผยแพร่ได้ทุกช่องทางนะครับ ก็ช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ อยากจะตัดผมหรือว่าอยากจะทำสีดัดผมนะครับ ให้จองคิวเผื่อมาสัก 1-2 ชั่วโมงนะ ยังไงก็โทรเช็คกับทีมงานแล้วกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกิน งานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขา เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดี โอ้ รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง มือของเขาเขาไว้มาเข้ากับสายลมลูกค้าต้องปลื้มทุกครั้งกลับไปไม่ใช่แค่ตัดผมยังมีเล็บทองแต่งให้สวยงามดูแผนทุกทรงมือจะดังเขาก็ยังติดดิน ยืนนับเดินแบบถึงนาทีเปิดรับลูกค้าไม่หยุดไม่หย่อนมาเมื่อไรก็ได้ไม่มีวันพัก เขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดี โอ้ รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง